ทุกคนเราถึง The Stand แล้วจ้ะ The Stand Brew Bake ทุกคนจ้ะ ถนนนครในทุกคนเมืองเก่าสวยมากเดินหาไม่ยากเลยทุกคนจะปักหมุดมานะฮะ นี่ฮะไปเข้าไปข้างในกัน นี่ฮะคาเฟ่ นะคะ โอ้ยทุกคนจ๋าดูสิ นี่พอเขารู้ว่ายูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างเรามาใช่ไหมเขาอุตส่าห์จองที่ข้างหน้าไว้หรูหรามากเราแต่เราขอมามุมลับๆตรงนี้ทุกคนชอบมากอ๋อมีเสื้อผ้าขายด้วยนะฮะทุกคนใครสนใจ เห็นวชวรวีเฉลิมทุกคน นี่ฮะบรรยากาศนะอ๋อมีของขายด้วยทุกคน มีของขายด้วยว่า นี่ฮะน่ารักมากข้างนอกจะเป็น outdoor ฉ่ำๆเลยทุกคน นี่ฮะ ข้างนอกจะเป็น outdoor อุ้ยมีบ่อด้วยทุกคนจ๋ามีบ่อศักดิ์สิทธิ์น้ำมงคลทุกคนนี่ฮะ อ๋อข้างนอกก็อบอุ่นไปอีกแบบหนึ่งข้างในก็เย็นฉ่ำๆเลยทุกคน นี่ฮะ อ๋อข้างในมาถึงตรงนี้เลยนะความฉ่ำทุกคน ว้ายมีห้องข้างล่างด้วยข้างในด้วย โอ้โหมีห้องเยอะมุมถ่ายเซลฟี่รูปลงคลิป TikTok ได้หลายมุมมากทุกคนดูสิ สาธุครับไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยทุกคน สุดยอดทุกคนเนี่ยฮะที่เราออกไปข้างนอกเมื่อกี้ โอ้โหเขาออกแบบแบบว่า location ดีมาก นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาชมข้างนอกนิดหนึ่งว่าเวลามาแล้วเนี่ย ที่ที่แบบว่า reservation ไว้นะอุ้ย ตายแล้วอลังการมากเลยทุกคนดูสิ เดี๋ยวเราค่อยมาชมกันอีกทีหนึ่งมาดูข้างนอกก่อนเนาะ เนี่ยเปิดประตูออกมาจะเป็นแบบนี้เลยทุกคน เห็นไหมโอ้ทำเลทองมากลูกค้ามาต่อเนื่องทุกคนจ๋านี่ฮะ เดินทะลุไปหมดเลยทุกคนจะไป ศาลหลักเมืองนะฮะถนนนางงามถนนนาทวียะหลิ่งถึงกันหมดเลยจะไปห้องสมุดประชาชนก็ถนนไซบุรีถนน รามวิถีก็ไม่ไกลทุกคนจ๋าสุดยอดเลยฮะ นี่ฮะ Stand Brew ทุกคน น่ารักมาก นี่ฮะเห็นไหมเป็นขวัญใจชาวโลกจริงๆค่ะ นี่อะไรอะ Stand Brew เมืองเก่าเหล็กขูดอ๋อเหล็กขูดเป็นไอ้นี่ฮะเหมือนกับกระต่ายอะฮะขูดมะพร้าวทุกคนจ้ะ อ๋อทุกคนเลิศมากทุกคนเหล็กขูด นี่อ่านว่าเหล็กขูดกระต่ายขูดมะพร้าวทุกคนจ้ะแต่ทำเป็นที่นั่งนะ ทำเป็นที่นั่งจ้ะ
นะครับอยู่ที่อาคารไปรษณีย์สงขลานะครับเราบริการให้กับท่านนะครับร้านค้าสตินครนะครับได้ออกมาบริการ
ที่นั่งด้านหน้าได้ด้วยนะทุกคนจ้ะ ความเป็นเมืองเก่าคลาสสิกมากๆเลยอีกไม่นานนะฮะเมืองมรดกโลกแห่งใหม่ก็คือที่นี่เลยสงขลา เมืองใหญ่สองทะเลทุกคน นี่ฮะเปิดทุกวันนะจ๊ะทุกคน 6:30 ถึง 6 โมงเย็นทุกคนจ้ะ
ใส่น้ำมันเนื้อเหรอ ใส่อะไรบ้างใส่แค่เกลือใส่อะไรพวกนี้เหรอ